ไม่ได้ spoil กูไม่รู้กูคิดว่าเขาลงอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูเฉยๆ ไม่รู้อะไรเหรอครับผมไม่โอ้โหอะไรแจ็คอะไรก็แจ็คโอ้ยเหี้ยโอ้ยงอม ไปดูสาวดีกว่าเว้ยเหี้ยบายใจเว้ยดูสาวดีกว่าเว้ยเหี้ยดูตรงดูสาวดีว่าเหี้ยสาวอยู่ไหนวะ สาวตีมาวะเนี้ยโอ้งอม ไอ้สาวตีมเว้ยเว้ย สาวตีมเว้ยเปิดกล้องมาเย้น่ารักอู้
ดีหรือเปล่า
น่ารักอื้อ เฮ้ย พอละ พอแบบหอมปากหอมคอ ไอ้สเน็กลี่มึงมาด่วนเลย มันเกินเวลาแล้วมันเกินเวลามาหลายทุ่มแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันต้องโดนโฮสรัวๆแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยว มันเมื่อไป อะไรเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ อะไรขนาดนั้นอ่ะเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะ เป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะ งง คือแบบมาเลทก็คือเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะไม่เข้าใจ ไม่รู้ครับไม่ตอบไม่ตอบครับไม่รู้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 ครับไม่รู้ครับไม่รู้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  อะไรของมึงเนี่ย
Flex on a bitch,
ว่าอะไรครับ
อ้าว
I'm sorry,
นึกว่าเพื่อนผมแล้วโทษที
You ain't even with my team, you ain't with my gang, little nigga, get the fuck out my face. I bought a Glock in the party, I shoot at the ops, they dancing like B2K. Nigga want smoke, I'm like, okay, we gon' pull up, take his ass out in broad day. I'ma go flex on a bitch, go stunt on a bitch, I'm sorry, I'm having my way. You ain't even with my team, you ain't with my gang, little nigga, get the fuck out my face. I bought a Glock in the party, I shoot at the ops, they dancing like B2K. Nigga want smoke, I'm like, okay, we gon' pull up, take his ass out in broad day. It's more money out here to be made.
None of these bitches get saved. I take this drip to my grave.
คร่าวๆก็น่าจะนี่ปะ
Dash on these bitches, I'm great.
คร่าวๆคงทำตามล็อกสตาร์แหละครับไม่มีปัญหาหรอกสตาร์เท้าเขาปรับตัวอยู่แล้วครับ ตอบแค่นี้แล้วกันกูบะฮู้ไอ้ซัด <laughs> กูบะฮู้ไอ้ซัดครับผม
พี่แจ๊คครับ อ่าสไอสเน็กอยู่สภาครับพี่ตอนนี้แอดนายกเขาดึงตัวไปให้แต่งตัวใหม่ครับ
เอางั้นกันไปสภาเลยครับ
ต้องรอดูครับเพราะว่าสเน็กบอกผมล่าสุดว่าอยู่สภาครับพี่
โอเคงั้นรอก็ได้งั้นเรียกมันมาหน่อยก็ได้ครับลองเรียกมาอีกทีก็ได้
ได้ได้ครับพี่
โอเค